พ่ออาจารย์หนานอุ่นนะครับ ก็ยังอยู่ในบ้านศรีบุญยืน ครับผมพ่ออาจารย์กับ เป็นปราชญ์คนสำคัญของชุมชนนี้นะครับ เป็นคนที่สร้างโรงเรียนสร้างวัดครับ ก็เกิดชุมชนมาเพราะฉะนั้นบ้านเปิ้ลก็ตั้งภายในจะโล่งเลยนะครับ อันนี้เป็นรุ่นหลังที่มีการเสริมก่อตั้งล่างขึ้นมาครับแต่ก็ยังเห็นรูปทรงแบบว่าจะเป็น จานระเบียงยาวนี่ไปครับ ก็เป็นความคิดที่ พิเศษล้ำยุคมาในช่วงปี สองพันห้าร้อยสอง ครับผม
วัดวัดก่อนอาจารย์หนานอุ่นเตมีศักดิ์
ครับ
ลูกลำพูนปัน
ลูกบ้านลำพูนบ้านปะขามลำพูน
อ๋อเป็นเล่าให้ฟังว่าในการอพยพครั้งนั้นเนี่ย
ตอนตอนนั้นอพยพลูกลำพูนมา เปิ่นจะเอาล่อล่อวัวล่อควายมาเนาะ
ครับผม
น้องวัวควายมีเด้อ
เออล่อล่องัวเออแล้ว
เออ
อืม
ทีนี้เปิ่นก็เปิ่นบอกว่าอัน ลูกลำพูนมาเชียงรายนี่ข้ามข้ามแม่น้ำสามสิบสองตา
สามสิบสองตาครับ
ไม่เนาะ
ตา
ผมครับผม
ตั้งว่าตอนนี้เนี่ยเนาะ
แล้วเปิ่นก็ <laughs> เขาก็มู่เปิ่นว่าพูดได้ยังไงว่าสามสิบสองตาเปิ่นว่าเก็บบ่หินเม็ดน้อยๆใส่หาบมุงมาที่น่ะพอมาถึงเชียงรายเปิ่นมานับ
อืม อ๋อ อืม
ได้ได้สิบสองข้ามสิบสองตาว่ากะ
แม่ข้ามน้ำโคกมาอย่าง
อืม
ข้ามน้ำ
อืม
ประตูเมืองเชียงใหม่อ่ะ
ครับผม
อ่าเชียงใหม่มีอันนี่เนาะ
ครับผม
อ่า แล้วก็เปิ่นมาตึงครอบครัวหมดหรอ ตั้งบ้านศรีมุนยืนนี่แม่นหมดอ่ะเต็ม
อืม
หล่อหมดอ่ะอืมเนี่ย
มีซักหมดอ่ะ
อืมอืม
อ่า
อืม
แล้วทีนี้ก็ มาเปลี่ยนนามสกุลกันน่ะตั้ง เปลี่ยนนามสกุลกันพ่องก็เอาแก้วซักพ่องก็เอาทาซักพ่องก็เอาสมนาซักอีเนาะ
ครับ
เอาซักไว้ตั้งปลายหมดอีแน่เป็นพี่น้องเตมาซักเตมีซักมาหมด
อืม
อีน่ะ สองสี่ห้าแปดพศ ที่อพยพจากลำพูนมา มากันหลายสิบนะ
อ๋อ ครับผม
หลายสิบกันเหมือนกันนะอืม
มากันหลายสิบเจ้า
อืมอืม
ใจว่ามาคนสองคนน่ะ
อืม
ตึงหมู่บ้านเลยหมู่บ้านสิงห์ยืนนี่แม่นหมดอ่ะ
น้าอย่างดูแลเฮือน ของบรรพบุรุษได้ดีขนาดเลยอย่างใดครับ เป็นผู้สืบทอดนะครับ
เป็นหลานสืบทอด
อืมอืมอืม
<laughs> หลานแล้วนี่เนาะ
ครับผม
หลานเนี่ย
เจ้า หลานสืบทอด สมัยแม่ก็เปิ้นก็ตึงดูแลดีแม่นะ
อืม
นะ แม่เปิ้นก็ สืบทอดให้ลูกหลานหลานก็
สามสาว
ปฏิบัติด้วยตามแม่อะ
สามสาว
นะ
อืม
อ่า
หนึ่งเบาอืมเดี๋ยวนี้นะอยู่นี่นะ
อืม